I claim this land in the name of God and Queen Isabella of Spain
เอ อ เออ เออนั่นแหละ
อ่า and name it San Salvador แล้วก็ปักดาบลงพื้นทรายแค่นี้ยึดละ
เป็นเจ้าของเลย
ไม่ต้องจ่ายกันสักบาท
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้เราได้เรียนเชิญกับตันประพัฒน์มาอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีคลิปนึงที่เราอยากจะนำเสนอนะฮะและภูมิใจนำเสนอนะครับ คือเส้นทางสายไหมทางทะเลสุดทางอยู่ที่แอฟริกาตะวันออกคราวนี้ตันประพัฒน์ก็มีความรู้ทางด้านแอฟริกาตะวันออก เราก็ได้เรียนเชิญมาคุยกันเจาะลึกนะครับท่าเรือมอมบาซาท่าเรือไดเอสลามนะครับ แล้วก็ท่าเรือบาโกมาโย อันนี้เป็นท่าเรือที่ยังไม่เกิดนะครับบาโกมาโยเนี่ย แต่คิดว่าอาจจะเร็วๆนี้ครับจะมีโครงการที่จะทำท่าเรือใหม่ เป็นท่าเรือน้ำลึกที่จีนจะเข้าไปลงทุน แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ผมไม่รู้เลยนะครับ ผมก็เลยรบกวนมาเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงครับท่าเรือต่าง
ครับ คืออันนี้เอ่อก่อนจะไปถึงท่าเรือเดี๋ยวผมก็เกริ่นเรื่องไอ้ One Belt One Road ของจีนนิดนึงแล้วกันนะครับ เส้นทางสายไหมเนี่ยของจีนเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียก Silk Road นะเขาเปลี่ยนเป็น One Belt One Road ก็มันก็มี สอง เส้นทางอย่างที่เราจะทราบกัน ถ้ากางแผนที่โลกมาดูมันก็จะมีเส้นทางบกกับทางทะเลใช่ไหมฮะ ทางบกนี่มันก็จะมี
ๆใช่ครับ
สอง เส้นเหนือใต้เชื่อมจากเอเชียกลางไปทางยุโรปใช่ไหมทางทะเลก็อ้อมลงมาอ่าวไทยอ้อมแหลมมาลายูขึ้นมาก็ไปทางมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ไปพักปลายของประเทศอินเดียคือศรีลังกา
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากนั้นก็มาที่อีสต์แอฟริกา
ครับใช่ถูกต้อง
นะครับตรงนี้เอาสั้นๆเส้นทางทางบกเนี่ยมันก็จะผ่านตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นละสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะผ่านเอเชียกลางนะฮะ เอเชียกลางนี่ก็เป็นที่อยู่ของเขาเรียกว่าสารพัดสถาน สารพัดสถานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอัฟกานิสถาน ปากีสถาน เติร์กเมนิสถาน คาซัคสถาน คีร์กิสถานอะไรที่เป็นสถานทั้งหมดเนี่ยจะอยู่เอเชียกลางถ้าได้ยินคำว่าสถานก็แต่นี้
มีอุซเบกิสถาน
อุซเบกิสถานด้วยทีนี้ก็คือวันหลังวันหลังเราน่าจะมาคุยเรื่อง
เออใช่ ใช่ใช่สถานสถาน
คาซัคสถานนะคาซัคสถานเนี่ยมันมัน
<laughs> สนุกสนุกสนุก
เมื่อเร็วๆนี้มันเกิดมันเกิดการเคลื่อนหมากระดับโลกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เคลื่อนหมากระดับโลกเลยเขาประท้วงกันอ้างว่าก๊าซแพงแล้วประท้วงภายในสองวันเนี่ยผู้ประท้วงนี่เข้าไปยึด สถานที่สำคัญจุดยุทธศาสตร์ของรัฐบาลหมดเลยโอ้โหผมก็ยังสงสัยว่าโอ้โหผู้ประท้วงนี่มัน
อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ระดับ
การเมืองระดับโลกอ่ะอืม
การเมืองระดับโลกอืมจนกระทั่งรัฐบาลเขาเอาไม่อยู่แล้วเขาต้องขอจีนมาช่วยขอรัสเซียเอากำลังทหารส่วนจีนนี่มาช่วยตัดการสื่อสาร
อืม อ่าฮะ
เพราะรัฐบาลก็ตัดเองไม่ได้เขาตัดเน็ตตัดอะไรมันเดี๋ยวนี้มันโทรศัพท์ดาวเทียม
ใช่ใช่ใช่มันต้องใช้เทคโนโลยีเหมือนกัน
<laughs> เออ เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะบล็อกตัวนี้ได้ต้องจีน
เออใช่ใช่
พักไว้ก่อน ผ่านไปปุ๊บไปเข้ายุโรปเข้ายุโรปเนี่ยมันมาเชื่อมทางบกเนี่ยมันมาเชื่อมแอฟริกาได้ไหมได้มันลงมาทางอียิปต์
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอุปสรรคที่จะเชื่อมกับแอฟริกาเนี่ยของเอ One Belt One Road เนี่ยหนึ่งทางบกเนี่ยมันผ่านหลายประเทศเหลือเกินแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีค่าตงเบี้ยบ้ายรายทางค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ถ้าเกิดปัญหาประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างคาซัคสถานเนี่ยมันสะดุดละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนทางทะเลทางทะเลพอมันลงมาปุ๊บมันยิงยาวเลย
อืม ไม่มีประเทศอะไรสักขวางสักประเทศนะ
ถูก แล้วตอนนี้มันจะมาเกี่ยวกับไทยยังไงไทยเรากำลังจะทำแลนด์บริดจ์อ่าคอคอดกะตรงนี้
อ่าใช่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 โครงการ เอ่อของไทย
ของไทยอันนี้ก็เป็นการเมืองระดับโลกเหมือนกันจีนกับอเมริกา
อืม
เราอย่าคิดว่าเอ๊ะเป็นของเราเราตัดสินใจไม่ใช่แล้วครับ
มันมันใหญ่มันเรื่องมันใหญ่
ก็ทีนี้มาทางทะเลปุ๊บตัดผ่านไปพักที่โคลัมโบศรีลังกาเนาะ
ฮะฮัมฮัมบันโตตาที่มันเป็นเอ่อเอ่อ
อามันโตตา เสร็จแล้วก็ไปที่แอฟริกา
ครับ
ทีนี้พอไปถึงแอฟริกาเนี่ยมันไปชนแอฟริกาตะวันออก
พอดีเป๊ะเลยนะ
พอดีเป๊ะถ้าไปแอฟริกาตะวันตกมันลงมาข้างล่างอ้อมเซาท์แอฟริกาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกครับมันต้องไปแอฟริกาตะวันออกแอฟริกาตะวันออกเนี่ยมันถึงเป็นสุดทางของ
อืมอืม อืม อืม
One Belt One Road เนี่ย
ครับ
ขึ้นไปทางเหนือมันมีจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งคือจิบูตีจิบูตีนี่อยู่ตรงข้ามเยเมน
ใช่ใช่ ใช่
แต่จิบูตีเนี่ยโอเคตรงนั้นเป็นฐานทัพ
ใช่
จีนฐานทัพสหรัฐแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นสถานีการค้าเนี่ย เล็กเกินไป
อืม
เล็กเกินไปไม่เหมาะลงมาข้างล่างโอ้โหโซมาเลียเลยครับ
อืม
โจรสลัด
อันนั้นไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวไม่ได้รัฐบาลโซมาเลียประกาศเลยบอกใครจะทำอะไรทำไปอยากปราบโจรสลัดปราบ
อืม อืม อืม
รัฐบาลมาเลยโซมาเลียไม่ว่ารัฐบาล
อืม
คุณว่าไปเลยไม่ถือว่าผิดกฎหมายโซมาเลียคุณจัดการเลยไม่ต้องมาให้เรารับผิดชอบเรารับผิดชอบไม่ได้ถ้าเขาไปปล้นเรือคุณคุณเล่นเลย
อืม เออ
อ่าลงมาก็เป็นเคนยาละเคนยามันก็จะมีอะไรมีมอมบาซามอมบาซาเนี่ยมันสำคัญมาตั้งแต่สมัยสมัยก่อนสมัยโบราณละสมัยตั้งแต่ยุคสมัยเอออาณานิคมอังกฤษอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาที่ทันซาเนียทันซาเนียก็มีดาร์เอสซาลาม port แล้วเขากำลังจะสร้างใหม่ที่บากาโมโย port ดาร์เอสซาลามกับบากาโมโยผมเปรียบเทียบงี้ดาร์เอสซาลามเป็นเมืองหลวงเก่านะเมืองหลวงใหม่ก็คือโดโดมาอารมณ์ก็คล้ายๆกับพม่านี่แหละย่างกุ้งเป็นเมืองหลวงเก่าติดชายทะเลเมืองหลวงใหม่คือเนปิดอร์ไอ้พวกนี้เขาก็เมืองหลวงย้ายไปละตึกรามบ้านช่องไปสร้างเรียบร้อยแต่
ครับ อืม อืม
คนไม่ไปจะไปกันเฉพาะตอนเปิดประชุมสภาก็แห่กันไปอยู่โดมาพอประชุมสภาเสร็จแห่กลับมาดาร์เอสซาลามเหมือนกันย่างกุ้ง
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเปิดสภาทีก็ไปเนปิดอร์
เมืองร้าง <laughs> อืม
ปิดสภาก็กลับมาอยู่ย่างกุ้งอย่างเดิม นะอันนี้ก็คือ port ก็ port ที่ ดาร์เอสซาลามอารมณ์ก็เหมือนท่าเรือคลองเตยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกันเดะเลย
อ๋อ
ส่วนบากาโมโยที่มันจะสร้างใหม่เนี่ยจะเป็นมาบตาพุดจะเป็นมาบตาพุดของเออจะเป็นแหลมฉบังของของทันซาเนีย
แหลมฉบังหรือว่า แหลมฉบัง แหลมฉบัง อ่า
ถัดลงมาอีกโมซัมบิกโมซัมบิกนี่อาณานิคมโปรตุเกสโมซัมบิกนี่ค่อนข้างถ้าเทียบกันด้วยกันนะค่อนข้างล้าหลังละพี่ก็คิดดูแล้วกันนะล้าหลังของแอฟริกาเนี่ยมันขนาดไหนแล้วแล้วไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วยไม่เหมาะใช่ไหมลงมาอีกอ้อมไปถึงแอฟริกาใต้เลยไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองที่เท่านั้นสำหรับ
ครับ
One Belt One Road ที่เหมาะสมที่สุดคือเคนยากับทันซาเนีย
ครับ ครับ
มอมบาซาแล้วก็ดาร์เอสซาลามแล้วก็อีกอนาคตก็มีบากาโมโย
อืม
ความสำคัญของเคนยาคือ มอมบาซานี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดของอีสต์แอฟริกาละ
อืม อืม
ปริมาณเอ่อ traffic เนี่ยเยอะที่สุด ปัจจุบันเนี่ยมอมบาซาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไอ้คอนเทนเนอร์ยี่สิบฟุตคอนเทนเนอร์นะมาลงเนี่ยประมาณ สอง ล้านต่อปี
ทีอียู
สอง ล้านตู้ต่อปี
อืมก็ถ้าเป็น
อ่า
แหลมฉบังนี่ประมาณห้าล้าน
อ่า อันนี้ สอง ล้านนี่เยอะแล้วพี่
<laughs>
แล้วมันตัวเลขเนี่ยมัน grow ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมอมบาซานี่ใหญ่ขนาดไหนคิดดูแล้วกันแล้วมันเป็นเมืองท่าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันต้องต้องมาเท้าความว่าประวัติศาสตร์มันเป็นไปมาไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมพูดให้ฟังต่อเลยแล้วกันว่าไอ้สองเหตุผลเบื้องหลังไอ้เรื่อง
อืม
One Belt One Road กับแอฟริกาเนี่ยเหตุผลเบื้องหน้าเราก็เราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการค้าขายขยายเส้นทางค้าขายของคนจีนนะฮะ
ครับใช่
มันยังมีเหตุผลเบื้องหลังนี่เป็นเกมการเมืองระดับโลกระหว่างจีนกับพวกที่เขาเรียกกันว่าพวกรัฐลึกนะ
ครับ
ที่มันควบคุมการค้าโลกใบนี้อยู่เนี่ยแล้วเขาควบคุมเครื่องมือของการค้าคือการผลิตเงินและการหมุนเวียนของเงิน
ครับ
นะครับมันก็จะมีพวกนี้จีนเขาไม่ต้องการเข้าไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มพวกนี้เขาก็จะคุมเงินตรากับคุมไอ้พวกวัตถุดิบที่เป็นปัจจัยการผลิตอย่างพวกน้ำมันพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วก็บังคับว่าใครจะซื้อน้ำมันต้องให้ใช้ ยู เอส ดอลลาร์มาเป็นตัวซื้อธนาคารทุกแห่งในโลกเนี่ยมันก็เลยจะต้องเอา ยู เอส ดอลลาร์เข้ามาเป็นเงินตราสำรองเพราะเหตุนี้
ครับ
ซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเหตุผลเบื้องหลัง ทีนี้ผมจะขอพูดเรื่องเมื่อกี้พูดเจาะของเรื่องประเทศทันซาเนียไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราเราจะขอไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งภาพรวมของอีสต์แอฟริกาเนี่ยแล้วก็มาถึงท่าเรือมอมบาซาแล้วก็ท่าเรือไดสลามบากาโมโยเนี่ยมันมันมีความเป็นมายังไงอีสต์แอฟริกาจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cradle of mankind ต้นกำเนิดมนุษย์ ถ้าในทางเอ่อ anthropology นะภาษาไทยเขาเรียกน่าจะเรียกว่ามนุษย์มนุษย์ศึกษาหรือมนุษย์วิทยาอะไรทำนองเนี้ยเขาบอกว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยฟอสซิลเก่าแก่ที่ขุดที่สุดที่ที่ขุดเจอเนี่ยพบที่ ทันซาเนียในสถานที่ที่เขาเรียกโอดูไวกอดคือเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยบรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยมีจุดกำเนิดมาจากที่นั่นเขาถึงเรียกว่าเป็น cradle of mankind เหมือนกับเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์เนี่ยความเก่าแก่เป็นระดับโนอันนี้คุยกันไปหลายล้านปีนะ
ครับ
ทีนี้ตัดเข้ามาสมัยยุคใกล้ละอีสต์แอฟริกานี่มันมันพัฒนามาได้อย่างไรอ่ะอย่างที่บอกมันติดชายทะเลเคนยาทันซาเนียมันอยู่เลียบชายฝั่งทะเลถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันก็มีโอกาสติดต่อค้าขายกับต่างชาติเหมือนกับพวก port พวกกวางตุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยมันมันอยู่อยู่ชายทะเล พวกแรกที่เข้ามาเนี่ยก็คือพวกอาหรับ เพราะว่าถ้าเราดูแผนที่เนี่ยพอขึ้นโซมาเลียไปมันก็ไปจะไปถึง เยเมนละเยเมนโอมานอะไรมันอยู่นะ
อืม ครับ
พวกแขกที่มาเนี่ยก็จะเป็นพวกแขกโอมานมาเป็นยุคแรกๆ ก็สักประมาณ first century ซี อี เนี่ยเขาก็มาละ แล้วชนพื้นเมืองแถบนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นพวกกลุ่มพวกบันตู จริงๆมันมันก็ร้อยพ่อพันแม่แหละ มันก็มีหลายเผ่าหลายหลายกลุ่มนะ เหมือนกับกลุ่ม ไทยลาวกลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มบันตูนี่เขาจะเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกลุ่มไทยเงี้ยแล้วภาษาที่เขาพูดเนี่ยเขาเรียกภาษาสวาฮิลีภาษาสวาฮิลีเขาก็ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับพวกพ่อค้าอาหรับก็มีการ trade การค้าขายกันเศรษฐกิจก็เจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นพวกสวาฮิลีเนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าในการค้าอย่างพวกที่แอฟริกาที่เขาอยู่ในแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันเศรษฐกิจมันก็เอาไข่ไปแลกธนูมั่งเอาอะไรเงี้ยเอามันสำปะหลังมาแลกข้าวอะไรมันก็มันก็อยู่แค่เนี้ย
อืม มัน มันเศรษฐกิจบรรพชนโบราณ
เออเศรษฐกิจ แต่ว่าแต่ว่าไอ้พวกสวาฮิลีนี่เขาค้าขายกับพวกเอ่ออาหรับเนี่ยสินค้ามันหลากหลายปริมาณมันเยอะเพราะมันก็เป็นเมืองเป็นอะไรพัฒนาขึ้นมาแล้วมันก็จะพัฒนาภาษาด้วยมันก็เกิดภาษาสวาฮิลีขึ้นมาภาษาสวาฮิลีเนี่ยมันมี
เออ
loan word คำยืมจากอาหรับเยอะ
อ๋อ
มันจะมีคำแล้ว
อิทธิพลจากอาหรับ
เออแล้วมันก็เป็นภาษาที่ว่าคุยง่ายเข้าใจง่าย วรรณกรอ่าไวยากรณ์ไม่ซับซ้อนอย่างเรารู้เป็นคำคำคำเนี่ยเรามาผูกกันเนี่ยแล้วเรามาพูด
ฉันกินข้าวอย่างนี้พูดยังไงอะ
อาจะกุล่า
อ๋อก็คือเป็นกรรมกริยาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออเออ
อ่า เอ่อเอามาผูกกันอ่ารู้ศัพท์คำนี้คำนี้เอามาผูกกันพูดคนเขาก็เข้าใจ
เออ เออเออเออ
มันไม่เหมือนภาษาฝรั่งเศสเยอรมันมีเพศมีอะไรพอเป็น
อันมันซับซ้อน
past tense เปลี่ยนเพศอีกอะไรอย่างเงี้ยมัน
<laughs> ไม่ไม่ยากขนาดนั้น
มันเป็นภาษาที่เหมาะสำหรับเป็นสื่อการในการค้าขายด้วยหนึ่งเขาเป็นศูนย์กลางการค้าอยู่แล้วสองภาษาเขาเรียนง่าย
ครับ อืม
มีคนใช้เยอะลักษณะนี้มันก็เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนภาษาไทยอะพี่
เออภาษาการค้าภาษาไทย
ภาษาเป็นเป็นภาษาการค้าเพราะว่าได้รับได้รับอิทธิพลภาษาอาหรับเหมือนกันแล้วเป็นภาษาที่เรียนง่ายพูดง่ายผมไปอยู่แป๊บเดียวเนี่ยผมพูดได้ละแต่ว่าตอนนี้ลืมหมดแล้วนะ
อืม อืม อืม
ก็คล้ายๆอย่างนี้ภาษาไทยก็เหมือนกันอันนี้นอกเรื่องนิดนึงผมไปตอนที่ผมไปเออลุยลี่อ่ะผมก็ไปต่อเครื่องที่เต๋อหงหมางซื่อเป็นถิ่นปกครองตัวเองชนชาติไต
ครับ ใช่
รอระหว่างรอเครื่องก็ดูทีวีดูทีวีก็อ่ะพูดอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะโฆษณาโรงพยาบาลผมก็ฟังไม่ออกหรอกแต่พอมันมาบอกอ่ะโทรมาเบอร์โทรศัพท์นี้สองสี่ห้าสามห้าเก้าเก้าตกใจอัน
<laughs>
แล้วมันไม่พูดไม่เพี้ยนเลยนะมันเหมือนเราคุยเลยอ่ะมันอย่างนี้เลยสองสี่ห้าสามห้าเก้าเก้าแบบชัดๆเลยอ่ะ
การออกเสียงเหมือนเลย
เหมือนเลยผมก็เลยมีทฤษฎีขึ้นมาว่าเฮ้ยภาษาการค้าเนี่ยสำคัญที่สุดคือตัวเลข
ใช่
สำคัญที่สุดคือตัวเลขถ้าไม่รู้ตัวเลขนี่ค้าขายไม่ได้
สื่อสารด้วยตัวเลขเท่าไหร่
เออมันสื่อสารเท่าไหร่
<laughs>
สามบาทสองบาทอะไรอย่างเงี้ยมันถึงไอ้คำไทยที่ว่าในที่จ้วงในอะไรอย่างงี้นะเวลาพูดเนี่ยมันถึงรักษาไอ้คำพื้นๆเนี่ยมันถึงรักษาคล้ายๆกันไง
เออ ใช่ใช่ใช่
หูตาจมูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันพูดง่ายด้วยแล้วมันคำเดียวเดียวโดดโดดอืม
ใช่ อ่ะอันนี้กลับมา
<laughs>
ทีนี้เขาก็ค้าขายกับอาหรับก็ก็สร้างเป็นเมืองมีเศรษฐกิจดีขึ้นมาละแถบชายฝั่งทะเลพวกสวาฮิลีตอนหลังเนี่ยก็คือก็เริ่มมีฝรั่งเข้ามาละอ่าในปีประมาณหนึ่ง สี่เก้าแปด เนี่ยวาสโกดากามาเขาก็ตอนนั้นเนี่ยเส้นทางการค้าเนี่ยทางบกเนี่ยมันถูกคุมโดยพวกเติร์กเติร์กกับเวนิสใช่ไหม
อืม
วาสโกดากามาเนี่ยแกก็พยายามจะหาเส้นทางลง
เป็นชาติไหนวาสกาดัมบ้าเนี่ย
วาสโกดากามารู้สึกจะเป็นน่าจะเป็นโปรตุเกสนะพี่อ่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
น่าจะแกก็พยายามหาเส้นทางเลี่ยงก็ไปได้เจอเส้นทางทางทะเล
อืม
ก็มาลงที่มอมบาซานี่แหละเออมาประมาณหนึ่งสี่เก้าแปดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อบุกเบิก อืม
ทีนี้พวกฝรั่งเนี่ยอย่างที่เรารู้เนี่ยก็คือเวลาเขามาถึงเนี่ยมาถึงอ้าวลงเรือมาอ้าวนี่ไม่มีใครละอ้าวยึดมันซะเลยเหมือนที่เราดูในหนังอะ
<laughs> เออเออเออ
ลงมาถึงลงเรือก็ชักดาบชูขึ้นมาบอก
เอออาณาจักรนี้ของข้าราชินีข้าปกครองอยู่
เออ อ่าอ่า อืมอืม I claim this land in the name of God and Queen Isabella of Spain
<laughs> เอ อ เออ เออนั่นแหละ
อ่า and name it San Salvador แล้วก็ปักดาบลงพื้นทรายแค่นี้ยึดละ
เป็นเจ้าของเลย
ไม่ต้องจ่ายกันสักบาท
<laughs> ใช้อำนาจเลย
ใช่ไหม อ่าในแอฟริกามันทำอย่างนั้นจริงๆพี่ยึดละแต่ว่าในเอเชียมันทำไม่ได้ไง
จริงจริงจริง ดีเลย คนเยอะ
เอ่อคนเยอะแล้วมันเป็นอาณาจักรแล้วมีกษัตริย์ปกครองมีอะไรขืนมาชักดาบเสียบเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ก็ก็ต้องมีกันยกลบลบกัน
โดนตีหัวแตกใช่ไหมเดี๋ยวเด็กมันเอาหนังตียิงหัว
<laughs>
มันก็ต้องมาแบบค้าขายก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าค้าขายก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่าเอา white man burden เอาบาทหลวงมาสอนศาสนา
เออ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 วิธี
อ่าอีกด้านหนึ่งก็ค้าฝิ่นไปด้วย
เออ
จีนจนจีนแทบจะ
<laughs> เขาเรียกว่ามีเทคนิค
อ่าแทบจะล้มทั้งยืน ทีนี้พอตอนหลังเนี่ยฝรั่งเนี่ยก็เริ่มมามีอิทธิพลแต่ว่าอิทธิพลอาหรับตอนแรกๆก็ยังไม่ได้ลดลงไป
เออ ครับ
อาหรับเนี่ยมาจากไหนมาจากโอมานฮะ
อืม
โอมานมาอยู่ที่เซนซิบาเซนซิบานี่เป็นเป็นเกาะอยู่ชายฝั่งทันซาเนีย
ครับ
คือทันซาเนียเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้ชื่อทันซาเนียเขาชื่อทังกายิกาทังกายิกาเนี่ยพอรวมกับเซนซิบาเนี่ยมันถึงเอามันถึงเรียกทันซาเนีย
อืม อืม
คือสองประเทศไงแล้วซันซิบาร์มีรัฐบาลปกครองนะ
อืม อืม อืม
เหมือนหนึ่งประเทศสองระบบแบบฮ่องกงอย่างเงี้ยอ่าพอสุลต่านมามามาอยู่ที่ซันซิบาร์ปั๊บอยู่ไปอยู่มาสมัยก่อนโอมานไม่มีอะไรมีทะเลทรายอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อืม
น้ำมันก็ไม่มีถูกไหมฮะ
อืม
เศรษฐกิจมันมาอยู่ซันซิบาร์หมดก็สุลต่านซาอิดก็ย้ายเมืองหลวงจากโอมานมาอยู่ซันซิบาร์เลย
<laughs> เหรอ
อ่า มาทำอะไรครับยุคนั้นเป็นยุคค้าเครื่องเทศ
อ๋อ
อ่าพวก clove พวก spice clove นี่ก็กระวาน spice ที่โอมานมันปลูกได้ที่ไหนอะทะเลทรายมาปลูกซันซิบาร์
อืมอืม ใช่ อืม
แรงงานก็เอาที่ไหนก็เอาคนดำเนี่ยจับคนดำมาเป็นทาสค้าขายดีรวยตอนหลังก็ expand inland จากซันซิบาร์ก็มาตั้งบากาโมโยก็เป็นเมืองอ่า
อืมอืม อืม อ๋อ
เมืองท่าที่ซันซิบาร์เนี่ยมันเขาเรียกว่า Stone Town
อืม
มันเป็นเมืองเมืองเก่าเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะสร้างด้วยซีเมนต์ซีเมนต์ของเขาเนี่ยมาจากเปลือกหอยเข้ามาทุบ
อืม อ๋อหมด
แล้วมาก่อแต่มันแต่มันเป็นเมืองเก่าที่ไม่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเพราะว่ามันเป็นเมืองเก่าที่ทุกวันนี้มันยังมีคนอาศัยอยู่
อืม
มันก็เลยเป็นเสน่ห์ของแซนซิบาร์
อืม
ว่ามันเป็นเมืองเก่าที่มีชีวิต
อืม
นะฮะทีนี้พอตอนหลังสุลต่านซาอิดก็ expand เข้ามา inland มาสร้างท่าบากาโมโยแล้วก็ไปค้าขายตอนหลังก็ไปค้างาช้างเอาเข้าไปเข้าป่าไปจับช้างมาจับช้างมาทีนี้งาช้างสมัยก่อนเนี่ยมันต้องสิบคนแบกแปดคนแบก
อืม อืมใหญ่
ไม่รู้จะทำไงแบกมาไม่ไหวก็จับคนดำเนี่ยแบกงาช้างมาส่งที่บากาโมโยส่งที่เซนซิบาพอส่งเสร็จเอางาช้างขึ้นเรือเสร็จคนดำเอาไปไหนจะปล่อยกลับเข้าป่าเดี๋ยวมันก็ไปซ่องสุมรวมหัวกันมาก่อความจลาจลความวุ่นวายก็จับคนดำเนี่ยไปขายเป็นทาสขายไปขายมาเฮ้ยค้าคนดีกว่า <laughs> งาช้างเว้ย
งาช้างไม่ราคาไม่ดี
ราคาไม่ดี
<laughs> ค้าคน
ค้าคนดีกว่าทีเนี้ยมันมีมันมีเกร็ดอยู่นิดนึงคือจากชายหาดเนี่ยแอฟริกามันใหญ่ขนาดไหนมันก็เหมือนเอเชียพี่
ครับ
พี่จะเข้าไปจับคนมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเดินลุยป่าเป็นพันพันสองพันสามพันกิโลไม่ได้หรอกเดินเดินเข้าไปร้อยกิโลเจอมาลาเรียก็ตายหมดแล้ว
เอาลึกเลย อืม ใช่
มันก็ใช้วิธีอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยไอ้เผ่าต่างๆในแอฟริกาเนี่ย
อืม
มันก็จะรบกันเองก็จะจับเผ่าที่แพ้มาเป็นทาสมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไปอ๋อ
ก็ไปติดต่อไอ้พวกหัวหน้าเผ่าใหญ่ๆแบบ
จ้างคนหัวหน้าเผ่ามาส่ง <laughs>
เออหัวหน้าเผ่าพวกนี้มันก็เป็นเอเย่นมันก็จับทาสมาส่งแล้วมันก็ขยายอิทธิพลไปเรื่อยมันก็เลยกลายเป็นเผ่าใหญ่ๆนี่การค้าทาสมันมาจากอย่างนี้พี่
เออเออเออ เอามันมีคนทำให้
มันมีคนทำให้อ่ามันมาจากอย่างนี้พอตอนหลังเนี่ยอังกฤษเยอรมันโปรตุเกสแผ่อิทธิพลลงมาเนี่ยแล้วประกอบกับช่วงนั้นมันเป็นช่วงเข้าสู่ปฏิวัติอุตสาหกรรมละ
อืม อืม
มันก็ไอ้ระบบเกษตรแบบเดิมที่อาศัยแรงงานทาสมันก็โดน disrupt ทั้งโลกเลยนะไม่ใช่ disrupt เฉพาะแอฟริกาในอเมริกามันก็โดน disrupt มันมีสงครามไอ้ระหว่างฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ไงฮะเออ
อืม ยกเลิก
อย่างที่เราทราบเราสงครามเลิกทาสในไทยมันก็รอห้าเราก็เลิกทาสเพื่อให้มัน
อืม อ่าเลิกทาส อิสระ
ถ้าเทียบกับสมัยนี้มันเหมือนอะไรมันเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า
เอ่อเลิกใช้เครื่องยนต์สันดาปละ
อ่ามามามาเทียบไป
อันนี้เลิกทาสละใช้เครื่องจักรแทนเครื่องจักรมาเครื่องจักร
มามา disrupt อ่าตัวนี้สมัยโบราณมัน disrupt
เอ
อังกฤษก็ไปยึดเมืองท่าบอมบาซาเมืองท่าอะไร
อ อ๋อ
มอมบาซามันมีมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะมันก็มายึดไว้หมดสมัยนู้นมันก็บากาโมโยมันก็มี port ละมันเป็นท่าเรือเก่าเพราะว่าอย่าลืมว่าบากาโมโยมันอยู่ตรงข้ามเซนซิบาเลยเซนซิบานี่สุลต่านโอมานอยู่
อืม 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 ใช่
แล้วก็เขามาสร้าง port ที่บากาโมโยเพื่อจับทาสมาเอาอะไรมาก็ส่งมาเซนซิบาเสร็จแล้วก็ส่งไปยุโรปไปตะวันออกกลางอีกทีหนึ่งทีเนี้ยพอฝรั่งมันยึด
อืมอืม ส่ง
port พวกนี้หมดแล้วมันบีบพวกอาหรับให้เลิกค้าทาสใช่ไหมฮะตอนหลังอาหรับก็กลับไปโอมานตอนแรกเนี่ยหลังจากสุลต่านซายิดเนี่ยก็มีลูกสองคนนะเนาะ
อืม
ลูกลูกคนหนึ่งก็ครองเซนซิบาลูกคนโตส่วนคนเล็กก็กลับไปอยู่โอมานอ่าพอตอนหลังปุ๊บค้าทาสไม่ได้อะไรเศรษฐกิจมันก็ถดถอยไปตอนหลังก็กลับไปโอมานเซนซิบาก็เป็นเอกราชทีนี้พอในยุคสมัย อาณานิคมเนี่ยก็เป็นของโปรตุเกสมั่งอังกฤษมั่งเยอรมันมั่งอย่างโมซัมบิกเนี่ยเป็นของโปรตุเกส
ครับ
ใช่ไหมฮะทันซาเนียเนี่ยเป็นของเยอรมันก่อนแล้วก็มาเป็นอังกฤษเคนยาเนี่ยเป็น
อ๋อ
British Colony ทีนี้มีเรื่องเล่าสมัยหนึ่งตอนพระนางเจ้าวิกตอเรียพระนางเจ้าวิกตอเรียเนี่ยเป็น Queen of England หลานคือพระเจ้าไกเซอร์วิลเลียมของเยอรมัน
อ๋อใช่ใช่
ตอนนั้นทันซาเนียเป็นอาณานิคมเยอรมันเคนยาที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็น British Colony
ครับ
ครับวันเกิดไกเซอร์เยอรมันซึ่งเป็นหลานของ Queen วิกตอเรีย
อืม อืม
ไอ้ Mount คิลิมันจาโรเนี่ยที่เป็นภูเขาแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเคนยาเนี่ย
ครับ ครับ
Queen วิกตอเรียก็ยก Mount คิลิมันจาโรให้หลานเป็นไกเซอร์วิลเลียมเป็นของขวัญวันเกิด
เป็นของขวัญอ่ะ
ก็เลยคิลิมันจาโรก็เลยกลายเป็นของทันซาเนีย
ยกของยกภูเขาเป็นของขวัญเลย
ถ้าพี่เปิดดู
<laughs> มันมันจะแหว่งเหรอ
แผนที่แอฟริกาเนี่ยแอฟริกาเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างแถวเอเชียเราเราสันปันน้ำมั่งล่องน้ำมั่งอะไรมันจะหยิกหยักหยิกหยักแต่แผนที่แอฟริกาเนี่ยมันมันตีกันบนโต๊ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเส้นเลย
เออ เออ มันมีแม่น้ำเยอะเนี่ย เออ เหมือนเหมือนรัฐในอเมริกา
เออ มันเป็นแบบนั้นนี่คือเหมือนเรื่องตลกแต่เรื่องจริงอะเรื่องจริงทีนี้อาขอไอ้เกร็ดนิดนึงแล้วกันไอ้อย่างควีนวิกตอเรียทำไมเป็นมีหลานเป็นไกเซอร์เยอรมัน
เออ เออ มัน
มีหลานเป็นไอ้จาซารัสเซียอะไรอย่างเงี้ย
เอาเยอะเลย
สมัยก่อนมันอย่างนี้กษัตริย์ยุโรปในยุโรปเนี่ยเขาแต่งงานกันเอง
ต้องแต่งกับเจ้าด้วยกันไง
เขาแต่งกับเจ้าด้วยกันเพราะฉะนั้นบางทีเอ่อ King of England แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เออจริงจริงจริง
พูดภาษาฝรั่งเศสพูดภาษาเยอรมัน
มันยากกันหมดอ่ะ
แถวนี้ก็มีกษัตริย์พูดภาษาเขมรแต่ประชาชนพูดอีกภาษาผมฟังอย่างนี้
เออ
ท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกแต่ถ้าผมเปลี่ยนคำพูดนิดนึงเขาบอกกษัตริย์เนี่ยพูดราชาศัพท์อ่า พอนึกออกแล้วยังว่าประเทศไหน
ใช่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 
ใช่ไหมฮะแถวนี้ก็มีไม่ใช่ไม่ใช่อังกฤษรูปแบบคล้ายๆกันเขาจะ
ใช่ใช่ใช่
แต่งงานกันข้ามเครือญาติเพราะฉะนั้นเป็นธรรมเนียมของอังกฤษเลยนะเวลาเจ้าเนี่ยเวลาเขามาพบกันเนี่ยเปิดประตูแนะนำก็มีข้าหลวงนำไปเสร็จปุ๊บข้าหลวงเนี่ยห้ามแนะนำเจ้าที่มานี่คือใครเพราะให้ตัวเองมาส่งเฉยๆแล้วปิดประตูให้เขาให้เขาคุยกันเองเพราะว่าเขาเป็นเชื้อญาติกันเป็นธรรมเนียมเลยว่าพวกสามัญชนจะมาแนะนำเจ้าไม่ได้เพราะเขาเป็นญาติกันหมด
เออ อืมอืม เออ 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 เออเออ ตลกนะ <laughs> เขาบอกว่าควีนควีนวิกตอเรียเป็นเป็นคุณย่าแห่งยุโรปอ่ะเออคือเขามีหลานไปทุกประเทศเลย
ก็ ใช่ ครับ จริงๆ
<laughs> เพราะเขามีลูกทั้งสิบเอ็ดคนอ่ะเออ
ก็แถวแถวนี้เหมือนกันนะพี่แถวนี้ก็เหมือนกันถูกไหมเอ
เออใช่ใช่ใช่เออ
อ แล้วโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการที่ว่าแพงที่สุดระบบรถไฟของเคนยาเนี่ยเขาเรียกว่า เอส จี อาร์ นะครับจากมอมบาซามาเป็นไนโรบี